หลังจากคนที่บ้านซื้อประกันชีวิตให้ ผมก็เกิดอุบัติเหตุ นี่ฉันกลายเป็นวิญญาณได้ไงเนี่ย
ผู้ป่วยได้รับบาดเจ็บหนักจนไม่ได้สติต้องได้รับการผ่าตัดด่วน
ค่ะ
คนที่ซื้อประกันให้ฉันได้ ก็คงมีแค่คนในบ้านนั่นแหละ ไม่คิดเลย ว่าผมเกิดอุบัติเหตุนอนโรงพยาบาลขนาดนี้ ไม่มีผลกระทบอะไรสำหรับพวกเขาเลย
และ น้ำอะไรวะเนี่ย กินยากชิบหายเลย โอ้
อยู่บ้านตัวเองจะล็อกประตูทำไม
ถ้ารวมเงินก้อนนี้ลงไปด้วย เราก็น่าจะซื้อบ้านให้ลูกชายได้แล้ว ในที่สุดความฝันเราก็เป็นความจริง คุณหมอคะ ลูกฉันจะฟื้นไหมคะ
ตอนนี้เนี่ยอาการปกติดีทุกอย่างแล้วนะครับจะฟื้นเมื่อไหร่เนี่ยอยู่ที่ตัวผู้ป่วยแล้ว
ขอบคุณมากค่ะคุณหมอ
งั้นเดี๋ยวหมอขอตัวก่อนนะครับ
แม่ขอโทษนะ หยุดไม่ต้องกิน ถ้าไม่กินมันจะเป็นอะไรไหมฮะ
ทำไมแม่เอาแต่ว่าเทนอ่ะไม่ว่าพี่บ้างอ่ะ
พี่แกกับแกเหมือนกันที่ไหน
ชุ่มคอ
กินไหมเล่า
น่ากิน
แพทริก แม่ไม่รู้ว่าลูกชอบอะไร แม่ก็เลยซื้อกล้องมาให้ลูก
ขอบคุณครับแม่
ไม่ต้องขอบคุณแม่หรอก แค่ลูกมีความสุข จะให้แม่ทำอะไรแม่ก็ยอม
แม่ครับไหนของเทนนะ
อ่ะ กินเค้กเสร็จแล้วก็รีบไปทำการบ้านด้วย อย่าคิดว่าวันนี้วันเกิดตัวเองแล้วจะสบายนะ
วันเกิดก็วันเดียวกัน ไงมีพี่คนเดียวที่ได้ของขวัญแล้วเทนน่ะได้แต่การบ้านแล้วการบ้านอ่ะ
แล้วจะมาเปรียบเทียบอะไรกับพี่ตัวเองล่ะ เทนหากุญแจยังไม่เจออีกเหรอ มาค้นอะไรของแกเนี่ยในนั้นมีแต่ของสำคัญของพี่แกทั้งนั้นไปไปไปลองนอกเดี๋ยวแม่หาเอง ถึงจะซื้อบ้านได้ แต่ผ่อนเยอะขนาดเนี้ยแกจะไหวไหมเนี่ย
เทนรู้นะ ว่าแม่ลำเอียงกับเทนมาตั้งแต่เด็ก แต่เพื่อซื้อบ้านให้พี่เนี่ย แม่ต้องทำกับเทนขนาดนี้เลยเหรอ
เห็น แม่ผิดไปแล้ว แม่ไม่น่าเข้มงวดกับลูกมากเกินไป ตอนนี้ ขอแค่ลูกตื่นขึ้นมา แม่จะทำทุกอย่างเพื่อลูกเลย
อุ้ย เฮ้ยเด็กคนนี้นี่ไม่สบายแล้วยังจะกินน้ำเย็นอีกเฮ้ย เทน แม่รู้นะว่าลูกโกรธแม่ที่แม่ลำเอียง พี่เขาเป็นเด็กพิเศษมาตั้งแต่เด็ก แม่ไม่หวังว่าให้เขาโตขึ้นมา มีเงินมีทุกอย่างเหมือนคนอื่น แค่ขอให้เขามีสุขภาพแข็งแรงก็พอ แต่ลูกไม่เหมือนกันนะ ที่แม่ต้องบังคับลูกให้ทำทุกอย่าง ก็เพราะว่าแม่ไม่อยากให้ลูกต้องเป็นเหมือนพ่อกับแม่ ที่ไม่เอาไหนเลย
จริงๆแล้วอะ แม่อยากจะซื้อบ้านให้แกคนละหลัง แต่ตอนนี้ จะให้แม่ทำอะไรก็ได้ ขอแค่ให้ลูกตื่นขึ้นมา แม่ก็พอใจแล้ว เห็น ลุกขึ้นมาคุยกับแม่ก่อนสิลูก ตื่นขึ้นมาคุยกับแม่ก่อน ตื่นมาคุยกับแม่ก่อน เห็นตื่นขึ้นมาสิตื่นมาคุยกับแม่ เห็นตื่นมาคุยกับแม่ก่อน เห็น ตื่นมาสิมาคุยกับแม่ก่อน